เกาะติดสนามเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเราในวันนี้นะครับ อย่างที่เกริ่นกันไปครับว่าวันนี้เนี่ยจะให้ทุกท่านได้รู้จักกับบัตรเลือกตั้งที่ครั้งนี้มี สอง ใบ สอง สี แต่ก่อนอื่นครับ ณ ปัจจุบันณตอนนี้เองเนี่ยเขามีการตรวจสอบสิทธิ์ของท่านได้แล้วนะครับ ว่ารายชื่อของท่านนั้นต้องไปเลือกตั้งที่เขตไหนสถานที่ไหนอย่างไรกันบ้าง โดยเฉพาะใครที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าครับ วันนี้ผมจะมีวิธีการแนะนำแบบง่ายๆเลยนะครับทุกท่านสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชัน Smart Vote นะครับ อ่ะ อันนี้ดูจากหน้าจอ iPad ของผมนะฮะ ให้ท่านนะครับเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Smart Vote คือตัวนี้ครับ หลังจากที่ท่านเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Smart Vote เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เองเนี่ยเขาจะมีการนับถอยหลังด้วยนะครับ ว่าอีกกี่วันจะถึงวันเลือกตั้งนะฮะ หลังจากนั้นครับคลิกเข้าไปครับที่หน้าแรก และไปเลือกการเลือกตั้งสสนะครับ พอกดเลือกตั้งสสเสร็จปั๊บจะมีเกี่ยวกับเรื่องของตัวบทกฎหมายต่างๆ รวมถึงในส่วนของการตรวจสอบสิทธิ์ของท่านด้วยนะครับ ท่านก็คลิกไปครับ หลังจากท่านคลิกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กดตรวจสอบสิทธิ์ก็จะไปลิงก์เข้าสู่หน้าเว็บไซต์อีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับ จากนั้นจะให้กรอกเลขบัตรประชาชนนะครับ เดี๋ยวผมจะกรอกเลขบัตรประชาชนของผมนะฮะ เพื่อให้ทุกท่านได้ดูว่าท่านจะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ตรงไหนอย่างไรกันได้บ้างนะครับ หลังจากที่กดตรวจสอบสิทธิ์แล้วเรียบร้อยนะฮะนี่ครับข้อมูลขึ้นมาแล้วครับ ง่ายมากครับใช้เวลาเพียงไม่ถึงหนึ่งนาทีเท่านั้นนะฮะอย่างตัวผมเองครับอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์ที่มีสิทธิ์นะครับแต่มีการลงทะเบียนนะครับในการเลือกตั้งล่วงหน้ากันแล้วก็จะขึ้นวันนะครับคือวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเลือกที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับเขตที่หนึ่งที่หอประชุมศรีวชิรโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับแล้วก็ขึ้นลำดับเลขมาให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะฮะนี่ครับคือขั้นตอนการเช็คง่ายๆเลยนะครับผมเองก็เป็นคนหนึ่งครับที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้ากันไว้นะครับสิทธิ์อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์แต่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าที่จังหวัดพิษณุโลกท่านก็สามารถไปเช็คตรงนี้ได้เลยนะครับคราวนี้เองครับพอเราเช็คกันแล้วครับรู้ว่าเราควรจะไปใช้สิทธิ์ของท่านที่ไหนอย่างไรกันบ้างเมื่อท่านเข้าคูหาครั้งนี้ปีนี้ท่านจะได้บัตรเลือกตั้งนะครับสองใบด้วยกันครับอ่ะมาดูที่หน้าจอถัดไปกันได้เลยนะครับบัตรเลือกตั้งสองใบนะครับที่ท่านจะได้ในปีนี้นะครับมีสองสีด้วยกันครับนี่ครับคือสีม่วงแล้วก็สีเขียวอย่างที่ทราบกันดีครับว่าการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะฮะจะเป็นการเลือกตั้งสสทั้งแบบบัญชีรายชื่อนะครับแล้วก็เป็นการเลือกแบบแบ่งเขตด้วยสำหรับสีม่วงนะครับสีม่วงท่านจะได้ใบนี้นะฮะจะเป็นการเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตครับโดยสสแบบแบ่งเขตสีม่วงนะครับเขาก็จะมีหมายเลขผู้สมัครครับแล้วก็ช่องสำหรับให้ท่านเนี่ยได้กากบาทโดยไม่มีชื่อผู้สมัครและไม่มีโลโก้พรรคนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ท่านต้องดูและจำให้ได้ว่าคนที่ท่านรักอยู่หมายเลขอะไรกันบ้างนะฮะจำหมายเลขไว้ครับและท่านก็ไปการเลือกแต่สิ่งที่จะสร้างความสับสนให้กับท่านหลายคนได้ก็คือบางครั้งนั้นท่านจำเลขคนที่ท่านรักแต่ปรากฏว่า ในใบสีเขียวคือการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อเขาอยู่คนละหมายเลขกันนะครับ คนที่อยู่หมายเลขแรกไม่จำเป็นว่าสีเขียวจะต้องเป็นหมายเลขเดียวกันเพราะฉะนั้นท่านต้อง up level การจำของท่านเป็นสองคนด้วยกันนะครับว่าท่านจะเลือกคนที่รักคนที่รักของท่านอยู่หมายเลขอะไรและพรรคที่ชอบของท่านอยู่หมายเลขอะไรท่านต้องจำให้ดีเพราะสีเขียวอันนี้นะครับเป็นการเลือกแบบบัญชีรายชื่อแบบบัญชีรายชื่อนะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับบัญชีรายชื่อเนี่ย จะมีสัญลักษณ์หรือเครื่องหมายของพรรคการเมืองอยู่ครับรวมถึงหมายเลขด้วยนะฮะจะมีโลโก้ให้เห็นนะฮะว่า พรรคที่ท่านชอบเนี่ย คือพรรคไหนอยู่หมายเลขอะไรเพราะฉะนั้นเองท่านต้องจำไว้นะครับว่าถ้าเกิดท่านชอบคนเดียวกันพรรคเดียวกันแต่เลขเขาไม่ใช่เลขเดียวกันอันนี้ท่านต้องจำให้ได้ด้วยนะครับอ่ะทวนอีกครั้งหนึ่งครับปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลือกตั้งใหญ่เลือกตั้งสสในครั้งนี้ท่านจะได้รับบัตรเลือกตั้งสองใบสองสีด้วยกันครับคือสีม่วงสีม่วงนะครับเลือกคนที่เรารักครับส่วนเลือกพรรคที่คุณชอบเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับและนอกจากนี้แล้วครับกับบัตรที่ท่านได้สองสีนี้เวลาท่านเข้าคูหาท่านต้องเตรียมพร้อมเตรียมตัวอะไรกันบ้างไปรับชมจากรายงานพิเศษครับ
ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์ ก่อนที่เราจะเข้าคูหาไปลงคะแนนเสียง ต้องเตรียมอะไรไปบ้าง แน่นอนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ บัตรประชาชนเพื่อยืนยันตนเอง บัตรที่หมดอายุก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะ รวมถึงบัตรประชาชนดิจิตอล บัตรหรือหลักฐานอื่นใดของทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่ายและเลขประจำตัวประชาชนไว้ให้พร้อม และอย่าลืมตรวจสอบหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ รวมถึงลำดับที่ให้ครบถ้วน และถ้าจะให้ดีควรทำความรู้จักกับผู้สมัครสสและพรรคการเมืองที่มีนโยบายโดนใจ เมื่อเข้าหน่วยเลือกตั้งแล้ว ยื่นหลักฐานแสดงตนรับบัตรเลือกตั้งสองใบ และก็สามารถเข้าคูหากากบาท พับและนำไปหย่อนบัตรด้วยตนเองที่หีบเลือกตั้ง ถือเป็นอันเสร็จสิ้น แต่ในทุกขั้นตอน งดถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งที่ท่านลงคะแนน และที่สำคัญ อย่านำบัตรเลือกตั้งกลับมาเป็นที่ระลึก สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท ดอท ที เอช กกต.สุจริต โปร่งใส เที่ยงธรรม และชอบด้วยกฎหมาย
อ่ะทราบกันไปแล้วนะครับว่าท่านต้องเตรียมอะไรกันบ้างก่อนที่จะเข้าคูหาเตรียมให้พร้อมนะครับและก็อย่าลืมด้วยนะฮะว่าคนที่เรารักอยู่หมายเลขอะไรพรรคที่ท่านชอบอยู่หมายเลขอะไรเพราะท่านจะได้สองบัตรสองสีแบบนี้และก็กาให้ถูกต้องสังเกตง่ายๆครับถ้าเกิดเลือกพรรคเขาจะมีโลโก้ของพรรคให้ท่านได้เห็นนะครับส่วนในการเลือกคนที่ท่านรักเนี่ยจะมีแค่ในส่วนของหมายเลขเท่านั้นไม่มีรายชื่อนะครับอันนี้ท่านต้องจำให้ได้ด้วยก่อนเข้าคูหาเนี่ยครับเขาจะมีบอร์ดอยู่ด้านหน้าคูหาครับให้ท่านได้ศึกษาข้อมูลกันก่อนหรือระหว่างนี้ครับท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Smart Vote นะครับแล้วก็เข้าไปศึกษาว่าในเขตของท่านมีผู้สมัครคนไหนอย่างไรมีพรรคอะไรอย่างไรกันบ้างท่านสามารถศึกษากันได้เดี๋ยววันพรุ่งนี้ครับจะเป็นเจ็ดข้อที่ห้ามทำสำหรับบัตรเลือกตั้งทั้งสองสีนี้นะครับว่าท่านห้ามทำอะไรบ้างถ้าเกิดทำแล้วท่านอาจจะโดนดำเนินคดีตามกฎหมายกันได้นี่คือทั้งหมดครับของเกาะติดสนามเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ